หนึ่งสิ่งที่คนสำเร็จเขารู้กันและก็ใช้กันอยู่ตลอดเวลา จนเขาประสบความสำเร็จนะครับ แบบง่ายๆสบายๆ ก็คือการใช้ชีวิตอยู่ในสภาวะอารมณ์งดงามครับ หรือที่เรียกว่า beautiful state ครับ เป็นไปไม่ได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะประสบความสำเร็จโดยมีสภาวะที่เรียกว่า suffering state หรือสภาวะที่คุณแบบกดดัน กลัวเครียดนะครับ ยากมากๆ เพราะว่าเวลาที่คุณกลัวเกิดอะไรขึ้นกับคุณครับ เวลาที่คุณกลัวอะไรบางอย่าง คุณจะไม่มั่นใจตัวเองเลย คุณจะไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองมีอะไร ยกตัวอย่าง เมื่อก่อนเนี่ยโอป้าเคยเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหมครับ เป็นนักขายที่ยอดเยี่ยม แล้วพอตอนที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะ โหไม่สามารถจำได้เลยว่าตัวเองเก่งแค่ไหน พอตอนที่มาเข้าโลกออนไลน์ใหม่ๆนะก็คิดอะไรไม่ออกอะไม่สามารถที่จะจำเนื้อหาอะไรได้นะครับ เรียนอะไรก็ต้องฟังหลายๆรอบนะครับ เราคิดว่าเราโง่แต่จริงๆเราไม่ได้โง่นะครับ แต่ว่าเรามีสภาวะความเครียด มีความกดดัน มีความกลัวสูงนะครับทำให้โอป้าก็แบบเวลาดูไลฟ์สดหรือเวลาเรียนหนังสือเนี่ยก็ต้องเรียนหลายรอบมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอวันหนึ่งครับที่โอป้าเริ่มปลดล็อกตัวเอง ได้เรียนรู้ในเรื่องของเคล็ดลับสภาวะอารมณ์งดงาม ก็คือการอยู่ในคลื่นปิติสุขนะครับ ยินดี ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณคนอื่นด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงการปิติยินดีต่างๆ ตื่นเต้นสนุก เป็นคนที่มีอารมณ์ดีตลอดเวลานะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องหัวเราะตลอดเวลา แต่ว่าเป็นคนที่ปล่อยแล้วก็วางให้เป็น คนเราอ่ะเจอปัญหาได้ครับ แต่ว่าปล่อยวางให้เป็นหรือเปล่าแค่นั้นเอง ทุกไม่มีใครอ่ะไม่เจอปัญหา แต่ว่าเจอแล้วจะปล่อยวางได้ไหม หรือทำความเข้าใจกับมันได้ไหม นั่นหมายความว่าคุณใช้ชีวิตอยู่ในระดับที่คุณรักษาพลังงานของคุณ เอางี้ดีกว่า และแน่นอนครับ พอโอป้าได้รู้เคล็ดลับนี้เนี่ย ก็เริ่มฝึกที่จะทำความเข้าใจ เวลาปัญหามันเข้ามา แล้วก็แค่เรียนรู้และเข้าใจมันครับว่ามันกำลังให้บทเรียนอะไรกับเรา มันกำลังทำให้เราเรียนรู้อะไร แล้วเมื่อเราเรียนรู้กับมันแล้วนะครับ เราเข้าใจ เราไปต่อ และนั่นแหละครับทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะมั่นใจ เวลาที่คุณตัดสินใจทำโปรเจกต์อะไรก็ตาม หรือแม้แต่ตอนนี้หลายคนอาจจะทำธุรกิจขึ้นมาบนออนไลน์ หรือสร้างตัวตนหรือไลฟ์สดนะครับ คุณไม่มั่นใจว่าคุณจะได้เงินอย่างไร คุณจะเติบโตได้อย่างไร แต่เชื่อเถอะครับ ความมั่นใจอ่ะมันทำให้คุณเห็นความเก่ง คุณเชื่อไหมครับว่า 10 ปีที่ผ่านมาจำไม่ได้เลยว่าตัวเองเก่งยังไง ทั้งที่โอป้าเนี่ยโอ้โหได้ top ของประเทศไทยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขายหรือล่ารางวัลต่างๆ แต่สุดท้ายนะครับโอป้าก็ได้รู้ว่าเมื่อเรามีความสุขกับตัวเองได้ เราปล่อยวางกับปัญหาได้ เราอยู่สภาวะที่ยินดีทำให้โอป้ากลับไปจำได้ครับว่าเฮ้ยฉันเก่งการขายฉันเก่งการพูดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยออกมาเปิดคอร์สการขายได้ เปิดคอร์สการพูดได้เห็นไหมครับ พอเวลาที่เรามีความมั่นใจมีความสุขนะครับ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยกลับไปจำได้ครับว่าเราเป็นใคร บางครั้งเนี่ยเวลาที่เรามีความกลัว เราก็มักจะลืมใช่ไหมครับว่าเราเป็นใคร มีใครเป็นแบบนี้ไหมครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยโอป้าอีสานมาสโคด nlp สวัสดีครับ